เขาเล่ากันมาว่าในยุคบรรพกาล พระรามตัวแทนฝ่ายมนุษย์ ได้ต่อสู้ห้ำหั่นกับทศกัณฐ์ตัวแทนฝ่ายรากษส สรุปได้ว่าทั้งคู่น่าจะต้องเกลียดกันสุดๆ อย่างไม่ต้องสงสัย ซึ่งถึงชาตินี้ผมที่เป็นรามกลับชาติมาเกิดจะจำเรื่องอะไรพวกนั้นไม่ได้เลยก็เหอะ โค้ช รามา อายุ 16 อดีตชาติ พระราม ปัจจุบันพ่อครูกูรูของทางการที่อายุน้อยที่สุดในรอบ 100 ปี แต่ผมก็เข้าใจได้ว่าทำไมเขาถึงเกลียดกัน เพราะผมก็รู้สึกอย่างนั้นกับไอ้หมอนี่
เฮ้ยจารย์ ขี้โกงนี่หว่า แอบเอาน้ำมากิน ไม่แบ่งกันเลยนะเว้ย แหวะ รสชาติหมาไม่แดกชิบหาย นี่ชงเองอีกแล้วอะดิ
โค้ช นนท์ อายุ 15 อดีตชาติ ทศกัณฐ์ นักอาคมฝึกหัด สิ่งที่เกลียดอย่างแรกคือมันปากหมา สัมมาคารวะหามีไม่
นี่ใช้มือหรือใช้ตีนชงวะเนี่ย แล้วที่นี่ก็ร้อนชิบหาย ยังจะยังแดกชาร้อนอีกเหรอวะ
สิ่งที่ผมเกลียดอย่างที่สองคือ
อ๊าก บ้าเอ้ย เอาไม่อยู่แล้วโว้ย
ฝีมือกาก แต่เสือกปากแจ๋วนี่แหละ
เฮ้ยจารย์ อย่ามัวอู้สิโว้ย มาช่วยทางนี้หน่อย เฮ้ยจารย์ ฉันไม่ไหวแล้ว จารย์ ไอ้หน้าตึง ช่วยด้วย
อะมุหะกะสุนะยะคะ เขี้ยวนากา และเรื่องสุดท้ายที่ผมเกลียดที่สุดคือ ฉันบอกแกกี่ทีแล้ว ว่าอย่า อย่าแก้ผ้าไปสู้ไปสิโว้ย เห็นแล้วมันอุจาดตา
โอ้ เพ่หน้าตึง แล้วจะให้ทำไง ก็เสื้อมันขาดอะ
อาจารย์โว้ย ในเวลางาน ต้องเรียกฉันว่าอาจารย์เท่านั้น ทศกัณฐ์กลับชาติมาเกิด คนนี้เป็นผู้หญิง ณ สนามหลวง อันตรภพ
โฮ่ กลัวอะไรวะ ที่นี่ก็มีแค่ฉันกับนายนะนี่
พวกเปรตก็เห็น
เปรตไม่ใช่คนซะหน่อย
จะเปรต ภูต ผี ปีศาจ จะอะไร ก็เห็นไม่ได้ทั้งนั้น เข้าใจนะ
ครับ เข้าใจแล้วครับจารย์
ขอบคุณรูปภาพจากราหูชิวเล่นด้วยนะครับ